ครับผมก็ขอสวัสดีครับผม ในวันที่ที่หนึ่งนะครับผม ต้องพูดถูกแล้ววันนี้ ก็เมื่อคืนขอบคุณนะครับ ผมขอบคุณมากครับผมที่ทักมาบอกว่าลงวันที่ผิด ผมเองก็สับสนเหมือนกันนะครับ ผมก็ขอบพระคุณนะครับ ผมแต่ยังไม่ตอบนะครับ ผมผมอ่านแล้วนะครับ ผมขอบพระคุณมากๆนะครับ ผม ขอบพระคุณกับ คอมเมนต์นะครับ ผมขอบพระคุณที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ ผมขอบพระคุณมากๆนะครับ ผม เช้าวันนี้ ก่อนจะทำงานก็มีเพชรบรรณามาให้ชมนะครับ ผมคู่เดิมนะ ไม่ได้ไปไหนหรอก แต่ว่าผมว่าสวยนะ อันนี้ต้นที่หนึ่ง ส่วนตัวนี้ต้นที่สองนะครับ ผมต้นที่สอง ก็สวยทั้งคู่นะครับผมก็จะมีความที่สวย ก็ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งแถมต้นนี้ให้นะครับผมต้นนี้เป็นไม้ที่ อันนี้ไม้ที่ ไม่มีฟอร์มนะ แต่ว่าเราไปเลี้ยงก็โตก็จะเป็นไม้ที่มีดอกแล้วก็สวยได้เช่นกันนะครับผมแล้วก็ไม้จะค่อยแตกกิ่งแตกความออก ตามธรรมชาติของไม้นะครับผม อันนี้ต้นแถมนะต้นแถม ประมาณนี้นะครับผม สองต้นแถมหนึ่งต้นห้าร้อยห้าสิบเป็นราคารวมส่งนะครับผมหาขั้นไหนชอบ ตัวนี้แสงสะท้อนเนาะไม่รู้ว่าจะดูได้ชัดไหมแสงสะท้อน มาก่อนจะทำงานครับผมก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณมากครับผมก็คลิปนี้เช้านี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณทุกท่านมากๆครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ